ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ เดือนกันยายนนี้นะครับ มีเรื่องราวพิเศษจะมาบอกนะครับ คุณเต้พลังใจได้ไปสุ่มไพ่นะครับกับเพจ Stray Cat Tarot นะครับ นี่เลยขาวๆนี้แต่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ภายในไพ่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำนายกันในเดือนกันยายนนี้ ไพ่นี้นะครับก็มีชื่อว่า อารี Tarot Deck นะครับ ในเรื่องไพ่ก็มีแต่ความสวยงามขนาดกล่องยังสวยงามเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลการทำนายดีกว่าว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไร และที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ติดตามดูคลิปพลังใจดูดวงเดือนนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมรับดูดวงฟรี สามคำถามมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวน ห้า รางวัลนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์เลยนะครับว่าเหตุผลที่ทำไมผมเนี่ยจะต้องดูดวงฟรีให้กับคุณนะครับคำตอบใครโดนใจก็รับไปเลยดูดวงฟรี จะประกาศผลนะครับวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ทางเพจ Facebook พลังใจดูดวงนะครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกตัวตนหรือจุดเด่นของตัวคุณเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็น The Chariot นะครับเป็นพลังงานของการ มุ่งมั่นนะเอาชนะกับ หลายสิ่งหลายอย่างนะด้วยการแบบพร้อมที่จะออกศึกนะพร้อมที่จะขจัดปัญหาพร้อมที่จะสู้กับทุกสรรพสิ่งนะครับแล้วก็มีความกล้าหาญด้วยนะเออค่อนข้างที่จะ ทำอะไรแล้วก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับมาดูข้อเสียนะซึ่งข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็น เด็กถือไม้นะครับในเรื่องของ สิ่งที่คุณทำเนี่ยบางทีมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะบางทีคุณมุ่งมั่นนะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องมาคู่กันเนี่ยมันเหมือนว่าเวลามองอะไรเวลาจะทำอะไรเนี่ยบางทีมันมีโอกาสมองในแง่ดีเกินไปนะแล้วก็มีโอกาสคิด เพ้อฝันมากไปเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ คล้ายๆกับการลวงตานะครับทำให้คุณเองมองไม่ถึงความเป็นจริงนะเหมือนลุยไปเลยอ่ะไม่ได้มองว่าเหตุผลมันคืออะไรต้องทำยังไงแล้วก็ต้องทำแบบไหนนะครับบางครั้งก็ต้องดูถึงความเป็นจริงว่าเฮ้ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรนะก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีเหตุและผลนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของการกระทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าตำแหน่งต่อมานะครับคนรอบข้างเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเป็น Temperance นะครับ ไพ่ขึ้นคนรอบข้างเป็น Temperance เนี่ยคือคนรอบข้างก็ช่วยเหลือนะคอยที่จะช่วยเหลือปรับสมดุลให้กับคุณแต่ไม่ถึงขั้นจะช่วยแบบเต็มที่หรือทุ่มเททุ่มแรงขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อเมื่อเวลาที่คุณเดือดร้อนเนี่ยก็มีคนคอยจะคอย support ให้คำปรึกษาให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับคอยที่จะ ปรับใจฮีลใจได้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะค่อนข้างจะมีคนอยู่รอบข้างคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะดูซิว่าอุปสรรคเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้น The Fool นะครับอุปสรรคเนี่ยมักมากับตัวเองนะคือมันมาพร้อมๆกับการที่อ่าห่วงช่วงนี้คุณลุยมุ่งมั่นนะแต่อะไรที่มันมุ่งมั่นมากเกินไปไฟแรงเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสตกเหวได้นะเออต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของสิ่งสิ่งที่มันเกิดอุปสรรคเนี่ยมักมากับความผิดพลาดของตัวเองนะครับมาจากการที่ เราเผลอเรอนะครับเราไม่ตั้งใจนะแล้วก็มันเกิดจากการที่ไม่ได้วางแผนมามากพอเนี่ยเออมันก็ทำให้ในสิ่งที่คุณทำมันมองข้ามบางเรื่องบางเรื่องไปทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ ตำแหน่งวาสนาเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งไม้นะครับก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะเรื่องของวาสนาเนี่ยไพ่ขึ้นว่าทำอะไรก็สำเร็จได้นะครับด้วยสิ่งที่คุณกระทำไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็แรงบันดาลแห่งความคิดสร้างสรรค์นะครับทำอะไรก็ย่อม เป็นไปดังที่คุณคิดได้แต่บางอย่างไอ้สิ่งที่มันเป็นความสร้างสรรค์เนี่ยเออพลังงานเหล่านั้นถ้ามันเอ่อล้นมากจนเกินไปบางทีมันก็ทำให้คุณลุยไปเต็มที่โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้ด้วยอันนี้ระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะเรามาเริ่มที่ความรักคนโสดนะครับคนโสดเป็นอย่างไรนะดูซิว่าในเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะครับการมีเสน่ห์ที่ดีที่จะดึงดูดความรักเข้ามานะครับเสริมตัวตนตัวคุณเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็น ความใจร้อนนะ <laughs> ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ บางอย่างเป็นเรื่องความรักเนี่ยอย่าใจร้อนนะครับความใจร้อนมันทำให้หน้าคุณบึ้งตึงนะมันเหมือนทำอะไรเร่งรีบไปหมดอ่ะมันเลยทำให้มองข้ามนะพลังงานที่มันทุ่งท้นนะพลังงานที่พุ่งพรวดนะเออมันเป็นพลังงานที่มันเสริมออกมานะครับคือ ไพ่ขึ้น Chariot เนี่ยไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นพลังงานที่มันพุ่งออกไปนะแล้วยิ่งมีความใจร้อนด้วยเนี่ยมันทำให้คนรอบข้างที่มองเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดนะครับรู้สึกว่าเอ้ยคุณเองใช้แต่อารมณ์นะมันทำให้เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันลดลงไปดังนั้นก็ต้องปรับคุมจิตใจตัวเองให้ดีนะครับเพื่อที่จะเป็นที่น่ารักของผู้คนรอบข้างอ่าอ่ะดูซิว่าในเรื่องของ ความรักคนโสดสนิทนะครับอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นไปในเรื่องของอัศวินแล้วก็ขึ้น The Moon นะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันก็อยากจะมีใครสักคนนะเราก็มีจิตใจที่ดีนะในเรื่องของการที่มันก็อยากจะ ให้มีความรักให้มีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็อยากจะมีความรู้สึกที่จะมีความสุขมากขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระจันทร์แล้วก็ขึ้นเป็นสิบไม้นะครับในเรื่องของการที่มันต้องแยกให้ออกนะบางทีมันเป็นความเหงานะไพ่ขึ้น The Moon แล้วก็เป็นพระจันทร์ตอนปัจจุบันเนี่ยคือเป็นพลังงานที่มันเชื่อมโยงกันในเรื่องของความรู้สึกที่มันอ่อนไหวนะครับเอ่อมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันเหงาเหงาเหนื่อยๆนะเราก็อยากมีใครสักคนนะพร่ำเพ้อพรรณนาในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมันเลยกลับกลายเป็นความทุกข์ซะ ซะแบบเหนื่อยหนักจิตใจตัวเองระวังให้ดีนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพรหมแต่ก็ขึ้นเป็นสองไม้นะครับในเรื่องอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นว่าต้องเป็นการวางใจให้เย็นมากขึ้นนะในเรื่องของการปรับใจในเรื่องของการทำความเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองต้องค่อยๆจัดการค่อยๆเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจถึงความรู้สึกตัวเองนะเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะ หากใครอยากรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรดูซิเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเกศนะครับแล้วขึ้นเป็น The Emperor นะในเรื่องของความรู้สึกอืมจิตใจเนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันค่อนข้างจะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เยอะนะครับสิ่งที่เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยมันมาพร้อมกับอารมณ์ด้วยไพ่ขึ้นพระเกศเนี่ยคือมันก็ยังแฝงไปด้วยอารมณ์นะครับถ้าหากมีสติเนี่ยในเรื่องของการที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นมันก็ทำได้แต่มันต้องเกิดจากการพูดคุยนะครับอ่ะดูซิว่าคู่คุณเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะขึ้นเป็นหนึ่งดาบเขาก็ไม่ยอมนะในสิ่งที่มันเป็นไปนะบางมันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเนี่ยมันทำให้มันชนกันได้หากไม่คุยด้วยเหตุผลมากเพียงพอนะหากไม่มีการที่จะประนีประนอมหรือคุยกันให้ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นปัญหาได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับหากใครอยากจะรู้มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่จะลงเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับในเรื่องของคนที่กำลังหางานในห้องช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของการ สร้างเสน่ห์นะให้เกิดขึ้นในเรื่องของดึงดูดการงานที่เข้ามานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศ ไพ่ขึ้นดีมากนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เป็นผู้ผู้ที่แสวงหาความรู้นะครับเป็นผู้ที่เปิดใจนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะดึงดูดคนที่จะช่วยเหลือได้ด้วยนะครับดึงดูดที่เวลาคุณจะไป ทำงานที่ไหนนะครับไปเจอใครนะในเรื่องความสำเร็จเนี่ยมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับจากความรู้จากความสามารถนะครับเป็นผู้แสวงหาในเรื่องต่างๆนะแสวงหาความรู้แสวงหาตัวตนของตัวเองมีความชัดเจนนะครับมีความ กระจ่างแจ้งนะเรื่องต่างๆนะไพ่ขึ้นมาพิฆเนศคือมีโอกาสดึงดูดพลังงานเสน่ห์ในตัวคุณเองได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการที่ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะในเรื่องของพระพิฆเนศไพ่ขึ้นบ่งบอกพลังงานแบบนี้เลยนะครับ อ่ะดูซิในเรื่องของงานนะครับช่วงนี้จะมีโอกาสเข้ามาไหมดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันมีอะไรอย่างที่คุณเองต้องมีการจัดการตัวเองนะครับในเรื่องของการที่จะลุยอย่างเต็มที่เนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวให้มันดียิ่งขึ้นนะโอกาสมันมีเข้ามานะครับแต่ว่าโอกาสเหล่านั้นนะคุณจะเต็มที่แค่ไหนแล้วก็จะทำอย่างไรให้มันสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเรื่องของสิ่งที่คุณทำแล้วก็สิ่งที่คุณจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานจะได้มีความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ มาดูสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับในห้วงช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเสน่ห์ที่จะดึงดูดในเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของ สิ่งที่เป็นคุณค่าของตัวคุณนะครับความสามารถของตัวคุณต้องเฉิดฉายออกมาได้แล้วนะครับในเรื่องของ สิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะบางอย่างบางทีคุณอาจจะกลัวกังวลจนเกินไปนะครับ สิ่งที่มันเป็นคุณค่าของตัวคุณความสามารถตัวคุณทักษะของตัวคุณเนี่ยเผยออกมานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการจะลุยต่อทำต่อนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานมันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วก็คนรอบข้างดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเสริมเพิ่มเติมอะไรเยอะเพียงแค่ว่ามั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้นนะเอาดูซิว่าในเรื่องของงานช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยุ่งเหยิงในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะแล้วการแก้ไขจะทำได้ไหมทำได้นะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของความใส่ใจแล้วก็ดูเรื่องเล็กน้อยที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องใช้สติให้มากๆก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเพราะไอ้ความยุ่งเหยิงมันมีมาเยอะนะไอ้ความยุ่งเหยิงมันมาเยอะเนี่ยเมื่อเราใส่ใจแล้วก็เสริมด้วยสติเพื่อจะขจัดแก้ไขปัญหาไปได้ดีเนี่ยมันก็จะไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเราจะเสริมเสน่ห์อย่างไรให้มีความปังมากขึ้นนะครับเสริมในเรื่องพลังงาน เกี่ยวกับธุรกิจดูที่เสน่ห์แบบไหนนะไพ่ขึ้นนางฟ้า เสริมในเรื่องของความใจดีนะความรู้สึกที่ดีความยินดีไม่คิดร้ายความเมตตานะเออไม่ว่าจะอยู่กับใครเหมือนเป็นที่รักต่อผู้คนนะการที่จะให้คนเป็นที่รักกับคุณเนี่ยมันต้องเริ่มจากใจตัวคุณก่อนนะครับการที่ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีนะคุณมีอยู่แล้วด้วยซ้ำไปในเรื่องของการความใจดีความยินดีกับสิ่งที่คนอื่นทำให้นะครับความยินดีในสิ่งที่เราช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะมันเป็นมักจะทำให้สิ่งนั้นมันดึงดูดสิ่งดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมจิตใจที่ดีให้กับตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น ต่างที่เรามีอยู่แล้วเราก็เสริมให้มากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมันเป็นการแผ่ขยายพลังใจให้กับผู้คนอื่นนะครับก็จะช่วยได้นะดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับธุรกิจช่วงนี้มันก็มีหลายๆอย่างที่ต้องจัดการเหมือนกันนะสิ่งที่จัดการเนี่ยมันก็ต้องมองให้กว้างนะครับมองให้เห็นถึงปัญหาแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังต้องมีการจัดการแก้ไขปัญหาอยู่บางอย่างก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่มันมีการวางแผนนะวางแผนในเรื่องของการจัดการธุรกิจต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องต่างๆมันเป็นสิ่งที่คุณเองก็ไม่ใช่ว่าจัดการไม่ได้แต่เป็นการที่เรา ทำณปัจจุบันให้ดีที่สุดก็เพียงพอนะครับ ดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเรามาดูได้ว่าในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ในเรื่องของการเงินให้มีความ เงินเนี่ยพุ่งเข้ามานะมีเงินปังมากยิ่งขึ้นต้องเสริมอย่างไรดูซิต้องทำอย่างไรให้ขึ้นในเรื่องของการมองให้เห็นโอกาสนะมองให้เห็นถึงช่องทางนะเป็นการที่คุณเองต้องมองบวกมองโลกในแง่ดีนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของถ้วยรางวัลเนี่ยคือบางทีมันเป็นคล้ายๆการสร้างแรงดึงดูดที่เฮ้ยมันคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มุ่งทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับในเรื่องของการเงินมันก็จะดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรดูซิ ให้ขึ้นในเรื่องของการที่เป็นการกระทำนะการกระทำของตัวคุณที่มันจะบังเกิดผลสำเร็จนะให้ขึ้นการวางแผนนะการหาโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็ไอ้ความสำเร็จเหล่านั้นนะมันก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยนะครับแล้วก็พอมันวางแผนแล้วเนี่ยมันต้องเกิดการกระทำเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องผูกมัดคือการกระทำให้มันสำเร็จสำเร็จผลแล้วมันก็ไปต่อได้ดีด้วยในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินมันมีหลายอย่างที่มันเข้ามาเรื่องของทรัพย์นะครับเรื่องของโอกาส แล้วก็เรื่องของการจัดการบริหารให้มันดีเพราะว่ามีทรัพย์ที่มันเข้ามาหากบริหารไม่ดีเนี่ยมันก็ออกไปเยอะได้ด้วยเช่นกันนั่นเป็นเรื่องของรายจ่ายประจำวันรายจ่ายส่วนตัวของตัวคุณที่ต้องระวังนะต้องเก็บให้ดีต้องออมให้ให้ มั่นคงเข้าไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันไหลออกไปหมดเลยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เมื่อมันหายไปแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรดูซิ สุขภาพกายอืมไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการโอ้โหมันมีเรื่องของความคิดนะมันมีเรื่องของการต้องถนอมร่างกายคือจริงๆร่างกายถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้ส่งผลแย่แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณยังต้องดูแลมากกว่าแล้วก็หมั่นดูแลร่างกายให้มากๆอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับในเรื่องอื่นๆแทบจะไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่เป็นเรื่องของ การปวดหัวการไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะครับไปติด ในเรื่องของโรคภัยกับผู้อื่นติดมากับคนอื่นๆอะไรเงี้ยหากคุณดูแลดีป้องกันดีก็ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่นะก็ทำร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนจะดีกว่าอ่ะดูซิ สุขภาพใจล่ะอืมสุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้นะครับไพ่ขึ้นเป็นหกดาบนะครับไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยอืมในเรื่องจิตใจในช่วงนี้มันก็มีความคาดหวังมีความเครียดเยอะนะแล้วก็ระวังเหมือนกันเพราะว่าใจมันมีความทุกข์เยอะแล้วเนี่ยมันทำให้มันมีผลต่อกายเหมือนกันนะไพ่คือว่าพอทุกข์แล้วมันก็มีโอกาสที่จะไปเลี้ยงฉลองนะอ่ามันก็มีโอกาสที่จะไป เหมือนไปทำร้ายร่างกายตัวเองเหมือนกันนะไปดื่มเยอะเกินไปไม่ค่อยนอนหลับนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอเออมันก็มีโอกาสเหมือนกันมาจากความทุกข์ตัวเองนะมาจากความทุกข์ที่มันจะทำให้ กินอะไรเข้าไปหรือว่าไปนอนไม่ค่อยพอไปเที่ยวยามราตรีนะมันเป็นการที่เหมือนทรมานร่างกายตัวเองจนเกินไปมันก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายในอนาคตได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ไพ่จะเตือนนะอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุนะการสรรสร้างการกระทำนะแล้วก็รวมไปถึงการที่คุณอธิษฐานจิตกับพระวิษณุเนี่ย ท่านจะช่วยปกปักรักษาช่วยในเรื่องความสำเร็จนะครับจะสรรสร้างจะทำอะไรก็เกิดความสมหวังนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอาทิตย์นะความตั้งใจความเด็ดเดี่ยวขึ้นเป็นเจ้าชะตาตัวคุณพอดีนะพวกช่วงนี้หากคุณตั้งใจนะไพ่ขึ้น The Chariot แล้วเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจแล้วขึ้นพลังงานของพระอาทิตย์มาเป็นตัวสรุปเนี่ยคือทุกอย่างนะหากคุณตั้งใจจริงแล้วนะครับมันมักเกิดความสำเร็จมันมักเกิดแต่ความสมหวังนะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพียงแค่คุณระวังเรื่องของใจตัวเองมากกว่าทุกอย่างต้องมีความพอดีในตัวของมันเองและสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดก็จะสำเร็จดังสมใจนึกนะครับอ่ะดูซิไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเสริมด้วยการทำบุญกับคนพิการนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับไฟนะถวายหลอดไฟก็ได้เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้เพื่อเสริมแสงสว่างให้กับชีวิตตัวคุณนะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะช่วยเหลือ คนพิการก็จะช่วยในเรื่องของขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆให้มันดีขึ้นนะให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับรวมไปถึงการถือศีลห้าช่วงนี้เยอะๆนะครับเอาให้ครบเอาให้ได้มากที่สุดนะครับมันเป็นการเหมือนคล้ายๆเสริมเกราะป้องกันให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามจะได้มีเกราะป้องกันเพื่อจะปกป้องชีวิตคุณปกป้อง กายสังขารคุณปกป้อง ไม่ให้อุปสรรค ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ให้สิ่งใดมาทำอันตรายตัวคุณได้นะครับ เมื่อมีศีลมีธรรมทุกอย่างก็จะดียิ่งขึ้นเอง ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดวันอาทิตย์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งเลขแปดนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่เลขสองนะหนึ่ง แปด สี่ สองเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะครับเสริมความชุ่มชื้น เสริมความสบายใจ เสริมความเย็นใจนะไพ่ขึ้นพลังงานธาตุน้ำนะทำอะไรก็มีความสงบร่มเย็น พบสิ่งไหนก็เอาชนะได้หมดเพราะมีจิตใจที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับเสริมพลังงานดีๆเหล่านี้นำเลขเหล่านี้นะครับเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณเองเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่เลขสองจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้ด้วยหรือแคปหน้าจอนี้นะครับ ทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวยิ่งเสริมดวงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ